มีผ้าคลุมโซฟาตัวนี้นะครับผมโซฟาของคุณนะครับใช้งานได้นานแน่นอนครับผม
สวัสดีครับใครที่เจอปัญหานะครับโซฟานะครับแตกลายแบบนี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามีวิธีการแก้ปัญหานะครับนี่เลยนะครับผ้าคลุมโซฟาตัวนี้นะครับเราสามารถนะครับคลุมแบบนี้เลยนะครับผม นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นแบบยืดนะครับสามารถคลุมข้าวโซฟาได้นะครับผมนี่เลยนะตัวนี้นะครับ นะครับตัวนี้นะสามารถกันน้ำนะครับผมสามารถตอดซักได้นะครับผ้าคลุมโซฟาตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับคลุมเซ็ตนะครับจะมีอีกส่วนนึงนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นชิ้นเดียวนะครับผม นะครับตัวนี้ก็จะคลุมแบบนี้เหมือนกันนะครับ นี่เลยนะครับวิธีการคลุมนะครับ นี่นะครับ จะเป็นผ้านะครับหลายนูนนะครับผมนี่ครับหลายนูนสามมิตินะครับผม นี่นะครับผ้านะครับจะเป็นหลายนูนสามมิตินะครับผม นะครับต้องความสะอาดหน่อยนะครับตัวนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับผมเคยอยากได้นะครับมีครับตะกร้าเรื่องเลยนะครับสามารถกินได้นะครับผม เลยครับผมเดี๋ยวรอยครับ
ขนาดผ้าคลุมโซฟานะครับแต่ละไส้นะครับก็สามารถดูรูปนี้ประกอบไปได้เลยนะครับผม